สวัสดีครับ วันนี้ผมเอาเหรียญนะครับหลวงปู่เมานะครับผม นี่ครับมาแนะนำเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ครับเป็นเหรียญที่ สวยนะครับ สวยแล้วก็ คลาสสิกนะครับผมว่าคลาสสิกดีนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เมานะครับรุ่นพิเศษนะครับนี่ครับ รุ่นพิเศษหลวงปู่เมาวัดสี่เหลี่ยมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พระ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รู้จักท่านนะครับท่านเป็นเกจิดังมากนะครับในยุคก่อนนะครับผม รุ่นนี้นะครับ จัดสร้างปี 2517 นะครับท่านมีอายุเกิน 100 ปีนะครับนี่ครับหลวงปู่เมานะครับ สภาพเหรียญนะครับ นี่ครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นเกจิดังทางอีสานนะครับ นี่ครับด้านหลังมีตอกโค้ดนะครับจัดสร้างปี 2517 นะครับผมนี่ รุ่นพิเศษนะครับ นี่ครับที่ระลึกในงานสร้างพระอุโบสถนะครับผม วัดสี่เหลี่ยม พิธีปลุกเสกพิธีใหญ่มากนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะนะครับเท่าที่ทราบมานะครับผมเท่าที่อ่านประวัติมานะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญปลุกเสกเหรียญนี้นะครับ พิธีปลุกเสกใหญ่มากนะครับวัตถุมงคลของท่านนะครับผม พุทธคุณนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเป็นที่เลื่องลือนะครับสมัยก่อนนะครับ ทหารตำรวจนะครับ นี่ครับพกวัตถุมงคลของท่านนะครับพวกตะกรุดพวกผ้ายันอะไรแบบนี้นะครับเครื่องรางเหรียญของท่านนะครับ ไปสู้รบกับโจรผู้ร้ายนะครับผม นะครับเกิดปาฏิหาริย์มากมายนะครับปลอดภัยกลับมานะครับทำให้ชื่อเสียงของท่านดังมากนะครับ ช่วงนั้นก็ หลวงปู่ทิมก็ดังนะครับช่วงนั้นนะตอนนั้นดังเทียบเท่ากับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เลยนะครับหลวงปู่เมานะครับ ช่วงปี 2010 กว่านะครับต้นๆนะครับท่านเป็นเกจิดังมากนะครับ จนไปเข้าหูจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับจอมพลป.พิบูลสงครามก็เลยมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เมานะครับวัดสี่เหลี่ยมนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับประวัติของท่านไม่ธรรมดานะครับ นี่ครับ ท่านเคยเรียนนะครับวิชานะครับ กับหลวงปู่เสานะครับผม หลวงปู่เสานะครับแล้วก็ได้ เดินธุดงค์พบกับพระอาจารย์มั่นด้วยนะครับ นี่ครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับออกแบบได้สวยนะครับเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นรูปหลวงปู่เมานะครับครึ่งองค์นะครับ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับแล้วก็พศบอกนะครับปี 2517 นะครับ นี่ครับ ลักษณะเหรียญนะครับ สวยๆนะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับนำออกมานะครับ ปล่อยให้เพื่อนๆบูชานะครับ เหรียญสวยรับประกันแท้นะครับเหรียญนี้เอาในราคา 400 บาทรวมส่งนะครับ นี่ครับ ดูสภาพนะครับนี่ครับดูเม็ดตากลมๆเล็กๆนะครับสวยมากนะครับใบหน้านะครับพื้นเหรียญนะครับ เงาวาวนะครับเคลือบนะครับ ใบหน้ามีรอยเปิดนิดนึงนะครับ นอกนั้นก็สมบูรณ์หมดเลยนะครับ เดี๋ยวดูเม็ดตาท่านนะครับ นี่ครับเม็ดตาซ้ายของท่านนะครับจะมีขีดอยู่ตรงกลางนะครับเห็นไหมครับ ขีดอยู่เม็ดตานะครับ เม็ดตาด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ เส้นผมคมชัดนะครับเส้นผม ตัวหนังสือคมนะครับข้างบนเขียนไว้เลยนะครับหลวงปู่เมานะครับนี่ครับ ลักษณะตัวหนังสือนะครับ ฉลองอายุครบรอบ100ปีนะครับ พันเปเกจิอาจารย์ที่อายุเกิน100นะครับ แต่ผมจำไม่ได้นะครับว่าอายุท่านจบถึง100เท่าไหร่นะครับแต่100กว่าครับ100กว่า จำไม่ได้ว่า ท่านมรณภาพตอนนั้นจะอายุเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับ ดูความคมนะครับเป็นเส้นเลยนะครับใบหูเป็นเส้นนะครับ เส้นหน้าผากนะครับแกะรายละเอียดบนผิวหนัง ได้สวยนะครับเนี่ยมีรอยหน้าผากแบบนี้นะครับเส้นผมใบหูนะครับ ปากแบบนี้นะครับหน้าตา เคร่งขรึมมากนะครับ นี่ครับ คอนะครับเป็น ซ้อนเห็นไหมครับเป็นเส้นซ้อนนะครับอยู่ตรงคอนะครับตรงคางนะครับผม นี่ครับจะเป็นเส้นค้างอยู่ตรงคางนะครับ ประมาณ 3-4 เส้นนะครับเส้นซ้อนนะครับตรงคางของท่านนะครับ นี่ครับนี่ครับ แล้วก็มีเส้นคอนะครับ เส้นคอใหญ่ๆคมๆนะครับ ตรงเส้นคอนะครับ ดู ลวดลายนะครับ จีวรคมนะครับจีวรคมผิวเหรียญตึงนะครับสีผิวสวยนะครับเหรียญนี้ครับสมบูรณ์แบบนะครับผม ด้านล่างเขียนรุ่นพิเศษนะครับตัวหนังสือคมมากนะครับเป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับผม นี่ครับ ด้านหลังนะครับ นี่ครับจัดสร้าง23 พฤษภาคมนะครับปลุกเสก23 พฤษภาคมนะครับ 2517 นะครับ นี่ครับปี 2517 นะครับอายุพระเกือบ50 ปีแล้วนะครับแต่ว่าความสวยครับยังสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เจ้าของเก่าเก็บรักษาไว้ดีมากนะครับ นี่ครับ วัดสี่เหลี่ยมนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เขียนกำกับไว้เลยนะครับนี่ครับ วัตถุประสงค์นะครับ ที่ระลึกในงานสร้างพระอุโบสถนะครับ จัดทำเหรียญนี้ขึ้นมานะครับ นี่ครับสองต่อเลยนะครับ ทั้ง สร้างพระอุโบสถนะครับ แล้วก็ฉลองอายุครบรอบ100 ปีนะครับ หลวงพ่อนะครับผม พุทธคุณก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นี่ครับ คงกระพันชาตรีนะครับผม หลวงปู่เมานะครับ วิชาอาคมท่านแก่งกล้ามากนะครับผม ไม่เป็นรองใครเลยนะครับ เรื่องวิชาอาคมของหลวงปู่เมานะครับ ไม่งั้นจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ ไม่มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับ นี่ครับเหรียญนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ องค์นี้นะครับ ปล่อยให้เช่านะครับ ราคา400 บาทนะครับ400 บาท รับประกันสวยแท้นะครับ สวยแท้หายากนะครับ สวยแท้หายาก ใครสนใจก็ inbox มาได้นะครับ หรือว่า add ID Line มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้ง ID Line ไว้นะครับ ตรงข้างล่างของคลิปนะครับ ตรงรายละเอียดของคลิปนะครับ วันนี้ก็นี่ครับมีต่อโค้ดด้วยนะครับ ตรงนี้ครับมีต่อโค้ดนะครับ โค้ดคมๆนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งก็จะต่อโค้ดอีกแบบหนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่งลักษณะเดียวกันนะครับ กับเหรียญรุ่นพิเศษนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าปลุกเสกพร้อมกันหรือเปล่านะครับ นี่รุ่นพิเศษนะครับ โอเคครับวันนี้ก็นำเหรียญทางอีสานนะครับเหรียญสวยๆนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เหรียญนี้เอา400 บาทนะครับ ใครสนใจก็ inbox มานะครับ หรือทัก ID มาได้ก็ได้ <coughs> หรือทัก ID Line มาก็ได้นะครับ วันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ